น้องบานแล้ว สักที ขอบคุณครับ
น้องครับ เป็นเด็กส่งหมูยอเหรอครับ
ขอบคุณมากค่ะเพ่ที่เอาหมูยอมาให้หนู ลมดีมากเลยข้างนอก ตัวกันหลายๆอันหลายๆตัว ส่วนตรงนู้นอย่างเงี้ยเป็นเมฆกลมๆอย่างเงี้ยก้อนกลมๆอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าเมฆคิวมูลัสนะคะ คือจะเป็น ก้อนเมฆที่จะอยู่ในกลุ่มชนิดที่แบบว่าท้อง ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำก้อนเมฆ2ชนิดนะคะมาดู เพราะวันนี้ท้องฟ้าสวยมากนี่ กลุ่มก้อนแรกนะคะ คือก้อนอันโตคิวมูลัสนะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนฝูงแกะรวมฟ้าสีฟ้าเข้มๆวันนี้คือท้องฟ้าสดใสมากๆเลยค่ะ ผมบอกเลย นี่คือต้นอินทราพัมนะคะ
แก้ตัวใหม่
อินทผลัม นี่เขากำลังห่อเลย มาเร็ว ดำกระด่าง นี่เราเจอน้องหมาสองตัว พระอาจารย์บอกว่าใครอยากได้ให้แบบมาเอาไปเลย นี่
ได้อุทิศกุศล เราได้ร่วมด้วยกุศลให้ ปกปักรักษาคุ้มครองให้มีหน้าที่การงานที่เจริญ รุ่งเรืองสมหวัง ด้วยมนต์คาถา สุข
มาถ่ายตรงกลางนู้นไหมลูก
นกบินเต็มเลยอะ ฟูข้าว ลาบหมูสับและข้าวเหนียวและหมูยอทอดของพี่มิกเอามาฝากพี่ป้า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 ค่ะ นี่ พี่แนท วันนี้นะคะ เราไม่ได้เลี้ยงหมา เราเลี้ยงสิงโต เจ็บเจ็บ
ไม่กัด
นี่สิงโตสิงโต สิงโต ดุจังเลย ยำยำยำ ฮัลโหล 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 มีมองมีมองนะ
ตอนนี้พี่ส่งให้ด่ะ
ทำไมผมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เตะตูดเลยไม่ถึงเลย
ดูผมนี่ผมอะผมไม่เป็นอย่างนั้นอะ
มันมีรังตัวเมียนะแตกต่างกันนะ
ใช่ใช่ใช่
รังตัวเมียมันจะมีทางเข้าเพื่อที่จะไปฟักไข่ ส่วนรังตัวผู้นะมันจะทำแค่
ไอ้ที่ปักยาวๆคือรังอะไรอ่ะ
รังตัวเมีย
อ๋อนี่คือ
น้องใส่หมวกสีเหลืองด้วยอ่ะ
รังตัวผู้นี่เอาไว้เฝ้า
ไว้ผสมพันธุ์
รังตัวเมียเนี่ยนะ
นี่คือรังตัวเมีย
แล้วก็เป็น
อันนี้คือรังตัวเมีย
มันเป็นแอ่งนะ
นี่ตัวผู้
Say either way, we bout to slide. Can't let this one slide. Don't you wanna dance with me? No, I could dance like Michael Jackson. I could be the It's
คุณดวงจันทร์